สุขศึกษาและพลศึกษา ป สี่ เรื่องที่สิบสี่ รู้จักใช้ยาชีวาปลอดภัย นักเรียนคงเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้ยา นักเรียนทราบไหมว่าเราควรจะใช้ยาอย่างไรจึงจะปลอดภัย เมื่อเราเจ็บป่วยเล็กน้อย เราสามารถดูแลสุขภาพของตนเองได้โดยการกินอาหารตามหลักโภชนาการ นอนหลับพักผ่อน ดื่มน้ำมากๆ ออกกำลังกายพอสมควร โรคหรืออาการเจ็บป่วยบางอย่างก็อาจหายหรือทุเลาลงได้ บางอย่างก็อาจต้องใช้ยาช่วยในการบำบัดรักษา ถ้าเราใช้ยาตามคำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกร ยาก็จะให้ประโยชน์แก่เรา แต่ถ้าเราซื้อยามาใช้เองและใช้ไม่ถูกต้องก็เกิดอันตรายได้ ความสำคัญของการใช้ยา ยาจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยของเรา เช่น ความเจ็บปวด อาการคัน ช่วยฆ่าเชื้อโรคและบำบัดรักษาโรคให้หายหายจากความเจ็บป่วยได้ หลักการใช้ยา นักเรียนคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า สิ่งใดมีคุณอนันต์สิ่งนั้นมีโทษมหันต์ ยาก็เช่นกัน มีคุณอนันต์ในการรักษาโรค แต่ก็อาจก่อให้เกิดโทษมหันต์ได้หากใช้ยาอย่างไม่ถูกต้อง จึงควรปฏิบัติตนในการใช้ยาตามหลักห้าถูกดังนี้ หนึ่ง ถูกโรคหมายถึงใช้ยาให้ตรงกับโรคที่เป็น เช่น ปวดท้องต้องกินยาแก้ปวดท้อง ถ้านำยาหม่องซึ่งเป็นยาทาผิวหนังเพื่อบรรเทาอาการปวดบวมไปทาที่ท้องก็รักษาอาการปวดท้องไม่ได้ สอง ถูกคนหมายถึง ยาของคนใดต้องใช้กับการเจ็บป่วยของคนนั้น ถ้านำไปให้ผู้อื่นใช้อาจเกิดอันตรายได้ เพราะยาสำหรับคนในวัยต่างๆ เช่น ทารก เด็ก ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ หรือแม้แต่คนในวัยเดียวกัน มีชนิดและขนาดการใช้ที่แตกต่างกัน จึงไม่ควรนำยาของคนหนึ่งใช้กับอีกคนหนึ่ง สาม ถูกขนาดหมายถึง ควรใช้ยาตามขนาดที่แพทย์สั่ง เช่น หนึ่งเม็ดสามเวลาหลังอาหาร ไม่ควรลดเพิ่มจำนวนยาด้วยตนเอง เช่น กินยาไปหนึ่งเม็ด แต่อาการไม่ดีขึ้น เลยเพิ่มเป็นสองเม็ด เพราะคิดว่าจะหายเร็วขึ้น เป็นต้น การทำเช่นนี้ร่างกายจะได้รับยาในขนาดที่มากเกินไป อาจเกิดอันตรายได้ โดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่ของเราได้แก่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่มักจะมีโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง เราจึงควรช่วยพ่อแม่ดูแลท่านด้วย สี่ ถูกวิธีหมายถึง การใช้ยามีหลายวิธี เช่น กิน อม ดม ทา พ่น เหน็บ ฉีด การใช้ยาผิดวิธีจะทำให้ไม่ได้ผลในการรักษา เช่น ยาอมแก้เจ็บคอ ต้องอมไว้ในปากเพื่อให้ยาละลายช้าๆ จะได้ฆ่าเชื้อโรคในช่องปากและคอ แต่ถ้าเราเคี้ยวและกลืนลงไปก็จะไม่ได้ผลในการรักษาอาการเจ็บคอ ห้า ถูกเวลาหมายถึงควรใช้ยาให้ตรงตามเวลาที่แพทย์กำหนด เช่น วันละสามเวลาก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็น ควรกินยาก่อนอาหารในแต่ละมื้อ สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมง วันละสามเวลาหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น ควรกินยาหลังจากกินอาหารในแต่ละมื้อ สิบห้า นาทีหรือ สามสิบ นาที ถ้าระบุว่าให้กินหลังอาหารทันที ต้องกินทันทีเมื่อกินอาหารอิ่มแล้ว ยาก่อนนอนกินตามเวลาที่เข้านอนจริง การใช้ยาในทางที่ผิด ยามีทั้งคุณและโทษ ถ้าใช้ถูกวิธีและใช้ยาในช่วงเวลาที่กำหนด ก็จะช่วยบรรเทารักษาความเจ็บป่วย ถ้าใช้พร่ำเพรื่อหรือไม่ใช้เพื่อรักษาโรค แต่ใช้เพื่อทำให้เกิดความเคลิบเคลิ้ม การหนีจากความกดดันของสังคม การใช้ยาในพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายหรือจิตใจของผู้ใช้ยา และต่อผู้อื่นในสังคม ถือว่าเป็นการใช้ยาในทางที่ผิด เช่น คนที่ดื่มสุราปริมาณมากๆเป็นประจำ หรือคนที่เสพยาบ้าแล้วทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นต้น อันตรายจากการใช้ยาในทางที่ผิด การใช้ยาในทางที่ผิด นอกจากทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายและจิตใจของผู้ใช้ยาแล้ว ยังก่อให้เกิดผลกระทบต่อผู้อื่นในสังคมสังคมด้วย เช่น การแพร่ระบาดของการใช้ยาไปยังคนอื่นๆ ปัญหาอาชญากรรม อันตรายต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่น นักเรียนคิดว่ายาที่มักใช้ในทางที่ผิด และสารเสพติดที่พบบ่อยๆได้แก่อะไรบ้าง ยาแก้ไอ ยาช่วยให้นอนหลับ ยาลดความอ้วน ยาแก้ปวดเมื่อย ยาแก้ง่วง การสูบบุหรี่ การดื่มสุรา การเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลังเป็นเครื่องดื่มซึ่งนำเอาพวกวิตามิน เกลือแร่ และคาเฟอีนมาละลายน้ำแล้วเติมรสหวาน คาเฟอีนมีฤทธิ์กระตุ้นประสาททำให้ร่างกายตื่นตัว คนจึงมักเรียกเครื่องดื่มชนิดนี้ว่ายาชูกำลัง ทั้งๆที่ไม่ใช่ยา เมื่อดื่มบ่อยๆจะเกิดความเคยชินและเสพติดได้ อาการที่เกิดจากคาเฟอีน เช่น นอนไม่หลับ หัวใจเต้นแรง และร่างกายได้รับคาเฟอีนมากเกินไป อาจเกิดอันตรายต่อหัวใจได้ เครื่องดื่มพวกนี้ไม่มีคุณสมบัติแก้โรคตับ หรือบำรุงตับ ดังที่มีการโฆษณาชวนเชื่อ การดื่มพร้อมกับเหล้าจึงไม่ช่วยป้องกันโรคตับแข็ง ยาแก้ง่วง เป็นสิ่งที่คนขับรถทางไกล เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย นักเรียน นักศึกษา นักร้อง บางรายใช้ เพราะคิดว่าจะทำให้ไม่ง่วงนอน สามารถทำงานได้มาก ความจริงสิ่งที่เรียกว่ายาแก้ง่วง เป็นสารเสพติดชนิดร้ายแรง มีฤทธิ์กระตุ้นประสาทและการหายใจ เร่งการทำงานของหัวใจ ทำให้ผู้เสพยาแก้ง่วงคิดว่ามีความสามารถในการทำงานเพิ่มขึ้น ไม่รู้สึกเหนื่อย ไม่รู้สึกง่วง บางครั้งร่างกายต้องการพักผ่อน เมื่อใช้ยานี้บ่อยๆจะทำให้การทำงานของสมองผิดปกติ มีการตัดสินใจผิดพลาด จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในการขับรถเสมอ การเสพยาแก้ง่วงเป็นประจำทำให้ความจำเสื่อมได้ เมื่อฤทธิ์ของยาแก้ง่วงหมดไปการทำงานของสมองที่ถูกกระตุ้นเอาไว้จะลดลงทันที และลดลงมากกว่าปกติ อาจหลับโดยไม่รู้ตัว สมองมึนงง ความจำและความคิดอ่านลดลง ผู้ที่เสพยาแก้ง่วงเป็นประจำจะเกิดการเสพติด ซึ่งผลให้ส่งผลให้สมองและประสาทเสื่อมโทรม อาจเกิดโรคจิตขึ้นได้ ยาลดความอ้วน บางคนคิดว่าการใช้ยาลดความอ้วนจะช่วยให้น้ำหนักลดลงได้ ยาลดความอ้วนบางชนิดเป็นสารพวกเดียวกันกับยาแก้ง่วง ซึ่งเป็นสารกระตุ้นประสาท ขณะเดียวกันก็ไปกดศูนย์ความอยากอาหารในสมองจึงทำให้เบื่ออาหาร กินอาหารน้อยลง เมื่อกินอาหารลดลงน้ำหนักจึงลดลงตามด้วย สารพวกนี้มีปัญหาต่อสุขภาพเช่นเดียวกับยาแก้ง่วง สำหรับวิธีการลดความอ้วนที่ไม่ต้องพึ่งยาได้แก่ การกินอาหารแต่พอควร ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ยกเว้นบางกรณีที่ต้องใช้ยา ซึ่งจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ ยาแก้ปวดเมื่อย ยาแก้ปวดเมื่อยเป็นยาผสมจากตัวยาหลายๆชนิด เช่น ยาแก้ปวดศีรษะ ยาแก้อักเสบ รวมทั้งยากระตุ้นประสาทบางชนิด ผู้ที่หลงไปใช้ยาเหล่านี้อาจเกิดอันตรายหรือเสพติดได้เมื่อใช้บ่อยๆ ถ้าตัวยาผสมเป็นยาแก้อักเสบบางประเภท อาจทำให้กระเพาะเป็นแผลหรือทะลุมีเลือดออกภายใน กระดูกผุหักได้ง่าย มีอาการบวมเป็นต้น กรณีตัวยาผสมเป็นยากระตุ้นประสาทก็จะทำให้เสพติด และมีปัญหาจากการกระตุ้น เช่น นอนไม่หลับเป็นต้น ผู้ที่ยาผู้ที่ใช้ยาแก้ปวดเมื่อยจึงเสมือนเป็นผู้นำโรคมาสู่ตัวเองโดยไม่รู้เท่าถึงการ เราจะป้องกันการใช้ยาที่ผิดได้อย่างไร หนึ่ง ไม่ควรซื้อยามาใช้เองโดยไม่ปรึกษาแพทย์เภสัชกรหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หากเราเจ็บป่วยเล็กน้อยและจำเป็นต้องใช้ยาควรเลือกใช้ยาสามัญประจำบ้านหรือยาตำราหลวงขององค์การเภสัชกรรมกระทรวงสาธารณสุข เมื่อใช้ยาสามัญประจำบ้านไประยะหนึ่งแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นจึงไปพบแพทย์ สอง ไม่ใช้ยาตามคำโฆษณาหรือคำชักชวนจากเพื่อนหรือผู้อื่นที่ให้ทดลองยาหรือสารใดๆหากมีคนมาชักชวนให้ตอบปฏิเสธทันทีและรีบบอกครูหรือผู้ปกครอง สาม ไม่ควรใช้ยาติดต่อกันเป็นเวลานานๆโดยไม่จำเป็น เช่นยาแก้ปวดยานอนหลับ สี่ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นไม่ควรหันไปพึ่งยาควรหาทางออกในทางที่ถูก ถ้าไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยตนเองได้ควรปรึกษาผู้ใหญ่ การใช้สารเสพติด ขณะนี้ประเทศไทยมีการแพร่ระบาดของสารเสพติดอย่างกว้างขวาง ลุกลามเข้าสู่โรงเรียนและชุมชน มีนักเรียนที่เสพสารเสพติดรายใหม่ทุกปี เพิ่มขึ้นจำนวนมากๆ โดยสารเสพติดที่ใช้มากคือบุหรี่สุราและสารระเหย บุหรี่ บุหรี่มีสารต่างๆหลายชนิด แต่สารสำคัญที่ทำให้เกิดการเสพติดคือนิโคติน จำนวนนิโคตินในบุหรี่สองมวน สามารถทำให้คนตายได้ในทันที แต่การที่สูบบุหรี่ติดต่อกันหลายมวนแล้วไม่ตายก็เพราะว่า มีนิโคตินในควันบุหรี่เป็นส่วนน้อยที่เข้าสู่ร่างกายของผู้สูบ บุหรี่ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท ทำให้มีอาการเสพติดทางจิตใจ แต่ไม่มีอาการเสพติดทางร่างกาย และไม่มีอาการขาดยาทางร่างกาย อาการผู้เสพ ตาแห้งตาแดง ริมฝีปากแห้งเขียว เล็บเหลือง ฟันมีคราบดำจับ มือสั่น ลมหายใจมีกลิ่นเหม็น หลอดลมอักเสบ เกิดอาการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจ ไอเสียงแหบ โทษที่ได้รับ นิโคตินจะออกฤทธิ์กระตุ้นหัวใจให้ทำงานหนัก และในขณะเดียวกันจะทำให้หลอดเลือดหดตัว อันเป็นสาเหตุของโรคหัวใจขาดเลือด ความดันโลหิตสูง โรคมะเร็งปอด ถุงลมโป่งพอง ถ้าผู้สูบบุหรี่เป็นผู้หญิงมีครรภ์ จะทำให้แท้งได้ง่าย หรือทารกที่คลอดออกมาจะมีน้ำหนักตัวน้อยกว่าปกติ การสูบบุหรี่นอกจากจะทำอันตรายต่อสุขภาพตนเองและผู้ที่อยู่รอบข้างแล้ว ยังส่งผลเสียไปถึงสุขภาพในช่องปาก โดยพบว่าผู้สูบบุหรี่มีแนวโน้มจะเป็นโรคปริทันต์สูงกว่าผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ นอกจากนี้ยังส่งผลเสียต่อบุคลิกภาพ ทำให้มีกลิ่นปาก ทำให้ฟันมีคราบสีน้ำตาล ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เวลาสูบบุหรี่ ดูเป็นคนไม่ทันสมัยเพราะคนรุ่นใหม่ไม่สูบบุหรี่กันแล้ว สุรา เครื่องดื่มมึนเมาชนิดต่างๆ เช่น เหล้าเบียร์ วิสกี้ บรั่นดี มีฤทธิ์กดประสาท ถ้าดื่มมากๆ จะกัดกระเพาะอาหาร เกิดเป็นแผลในกระเพาะอาหาร ความรู้สึกนึกคิดผิดไป ควบคุมตนเองไม่ได้ ไม่สามารถยับยั้งตนเอง จึงอาจแสดงออกบางทางอาการบางอย่างออกมา เช่น ดุร้าย ทะเลาะวิวาท พูดมาก นอกจากนี้ยังมีอาการหน้าแดง ตัวแดง ความดันโลหิตสูง หัวใจเต้นแรง ปัสสาวะบ่อย ถ้าดื่มมากขึ้นอีกจะทำให้การรับรสกลิ่น เสียง และสัมผัสลดลง คนที่เสพติดแอลกอฮอล์หรือคนที่เป็นโรคพิษสุนัข เอ้ย คนที่เป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง จะมีใบหน้าบวมฉุ หน้าแดง ตาแดง ผิวหนังคล้ำ มือสั่น ลมหายใจมีกลิ่นแอลกอฮอล์ โทษที่ได้รับ ถ้าดื่มเป็นระยะเวลานานๆ จะทำให้เกิดโรคพิษสุราเรื้อรัง ทำลายตับและสมอง สติปัญญาเสื่อม ควบคุมตัวเองไม่ได้ จิตใจผิดปกติ กล้ามเนื้ออ่อนเปลี้ย เป็นตะคริว ปลายมือปลายเท้าชา กระเพาะอาหารอักเสบ เบื่ออาหาร ร่างกายซูบผอม และอาจเกิดโรคตับแข็ง ถ้าเสพมากจะไม่ได้เสพ จะมีอาการกระวนกระวายอ่อนเพลีย นอนไม่หลับเหงื่อออกมาก คลื่นไส้อาเจียน หัวใจเต้นเร็ว อารมณ์ฉุนเฉียว อาจมีอาการชักประสาทหลอน เป็นโรคจิต และถ้าดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับยาที่กดประสาท เช่นยานอนหลับ ยากล่อมประสาท จะเสริมฤทธิ์กัน ทำให้มีอันตรายมากขึ้น สารระเหย สารระเหยชนิดต่างๆ ได้แก่ ทินเนอร์ผสมสี น้ำมันเบนซิล น้ำมันไฟแช็ก น้ำมันก๊าซ แลกเกอร์ กาวชนิดต่างๆ น้ำมันขัดเงา ยาทาเล็บ ตลอดจนสเปรย์ชนิดต่างๆ เมื่อสูดดมเข้าไปในร่างกาย จะถูกดูดซึมเข้าไปในหลอดเลือด และไปออกฤทธิ์กดสมองส่วนกลาง ทำให้มีอาการเมาคล้ายคนเมา คือเวียนศีรษะตาพร่า เวลาดูอะไรจะเพ่งจ้องเหมือนตาขวาง ลิ้นไก่สั้น เดินโซเซ ง่วงซึม จิตใจครึกครื้น เห่อเหิมคึกคะนอง หูแว่ว เห็นภาพหลอน มีความคิดแบบหลงผิด อาจประกอบอาชญากรรมได้ เมื่อสูดดมต่อไปจะค่อยๆหมดสติจนถึงอันตรายและตายได้ เพราะทำให้เกิดมะเร็งในเม็ดเลือด สมองพิการ ตับพิการ และพิการทางพันธุกรรม และหัวใจวาย จบแล้วค่ะ